ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะเชื่อได้ว่าถ้าพูดถึงสืบ นาคะเสถียรนะคะคุณผู้ชมน่าจะรู้จักผู้พิทักษ์ป่าคนนี้กันดีนะคะซึ่งในปีนี้ค่ะก็ครบรอบ 25 ปีการเสียชีวิตของคุณสืบแล้วนะคะตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมานะคะเกิดอะไรขึ้นกับผืนป่าของประเทศไทยบ้างนะคะมูลนิธิสืบ นาคะเสถียรมีบทบาทอย่างไรในการอนุรักษ์ป่าตะวันออกและกิจกรรมจะมีอะไรบ้างกับการรำลึกการจากไปของคุณสืบนะคะเราจะมาพูดคุยกับตัวแทนมูลนิธิสืบ นาคะเสถียรพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะขอต้อนรับคุณภาณุเดชเกิดมะลินะคะผู้จัดการมูลนิธิสืบ นาคะเสถียรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวั
ะ
นะครับ
สดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ขออนุญาตเรียกพี่บอยแล้วกันนะคะ
พี่บอยนะ
ครับผม
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงมูลนิธินะคะ
คะ ค่ะ
ที่เกิดขึ้นนะคะครบรอบ
อือฮึ
ครับ
25 ปีสืบ นาคะเสถียรนะคะต้องถามก่อนละกัน
อือฮึ
ถามพี่บอยแล้วกันนะคะ ว่าอุดมการณ์นะคะแล้วก็ภารกิจหลักของมูลนิธิคืออะไรคะพี่บอย
อืม ค่ะ
ครับผม คุณสืบเสียชีวิตเมื่อวันที่ 1 กันยานะครับ ปี
ค่ะ
2533 ปีนี้ครบรอบ
ค่ะ
25 ปีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าชื่อมูลนิธิสืบ นาคะเสถียรคือชื่อขององค์กรที่สานต่อ
ค่ะ
แนวคิดหรือว่าวิธีการทำงานของคุณสืบ นาคะเสถียรสมัยมีชีวิตนะครับ
ค่ะ
งานของมูลนิธิสืบก็จะ พยายามที่จะดูว่าในสิ่งที่คุณสืบคิดคุณสืบทำในช่วงมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาทำอะไรยังไงบ้างนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานหลักๆนะฮะผมแยกออกมาเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่ 1 ก็คือเรื่องของการสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่านะฮะคนที่ดูแลรักษาป่าอย่างจริงจังในพื้นที่มูลนิธิสืบเนี่ยมีบทบาทในการเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือ
อืม ค่ะ ค่ะ
เช่น อุปกรณ์การเดินป่าการฝึกอบรมให้ความรู้กับเขานะฮะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของการให้คนในสังคมไทยเนี่ยได้ตระหนักรู้ว่าเอ๊ะสถานการณ์ป่าไม้บ้านเราปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันมีอะไรยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
มูลนิธิก็มีหน้าที่ในการถ่ายทอดเรื่องราวจากป่าเนี่ย
อืม
เอามาบอกเล่าให้คนเมืองได้รับฟังแล้วก็มีหลาย
ค่ะ
ๆ กิจกรรมที่อาจจะต้องขอความร่วมมือจากคนเมืองในการช่วยรณรงค์คัดค้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะช่วยกันคนละไม้ละมือในสังคมไทยได้นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องขององค์ความรู้นะฮะมูลนิธิก็จะมีในเรื่องของการที่จะรวบรวมความรู้จากการทำงานในพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของงานชุมชน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
การมีส่วนร่วมกับชุมชนกับเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาป่าร่วมกันตรงนี้นะฮะมูลนิธิสืบทำมาตลอดระยะเวลาที่มูลนิธิก่อตั้งขึ้น แล้วก็พยายามที่จะให้คนในสังคมเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมกันในการดูแลรักษาป่านะฮะ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะ
อ่าฮะเท่ากับว่ามูลนิธิสืบ นาคะเสถียรเนี่ยดูแลเรื่องผืนป่าที่บอกว่าตะวันออกนี่มันมีจังหวัดอะไรบ้างคะ
ครับ ต้องบอกว่าเป็นตะวันตกนะฮะ
เอ้ยตะวันตกเนี่ยมี
ตะวันตกนี่มี
ใช่ครับ
จังหวัดอะไรบ้าง
จังหวัดอะไรบ้างที่ตอนนี้
ป่าตะวันตกเป็นป่าผืนใหญ่ของประเทศไทยนะฮะตั้งแต่จังหวัดตากอำเภออุ้มผางนะครับที่เรารู้จักกันน้ำตกทีลอซูเนี่ยนะฮะก็อยู่ในผืนป่าตะวันตกด้วย
ค่ะ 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 อือฮึอืม
ค่ะ
ค่ะ
กำแพงเพชรนะครับที่มีน้ำตกคลองลานมีอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับห้วยขาแข้งที่อุทัยธานี
ค่ะ
สุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรี 6 จังหวัด
อืม
6 จังหวัด
อ๋อมี
ใช่ครับ6จังหวัดเป็นป่าผืนใหญ่ประมาณ12ล้านไร่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ดูแล โอ้โฮ
ถือว่าใหญ่มาก
แล้วก็เชื่อมต่อกันหมดนะฮะป่าผืนนี้
ค่ะ ค่ะ และมูลนิธิสืบเนี่ยมีการดำเนินงานแล้วมีโครงการอะไรอยู่บ้างคะ
ครับผม ตอนนี้งานหลักๆของมูลนิธิก็จะคล้ายๆอย่างที่เล่าในช่วงแรกว่าจะมีกิจกรรมที่จะสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ว่า
ที่เล่าให้ฟัง ค่ะ
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมูลนิธิเน้นหนักในเรื่องของการที่จะพยายามให้คนในชุมชนที่อยู่ในป่าเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาป่านะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของการทำแนวเขตพื้นที่ทำกินให้มีความชัดเจน
ค่ะ
การพยายามสร้างกิจกรรมให้เขาฟื้นฟูดูแลป่า
อืม
การเข้าไปหนุนเสริมอาชีพให้คนในชุมชนเนี่ยเขามีส่วนร่วมในการที่จะ
ค่ะ
ฟื้นฟูอาชีพที่เป็นมิตรกับป่านะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เขาอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นได้โดยไม่บุกรุกเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนัก
ค่ะ อืม โอ้โฮ
ที่ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
แล้วก็ แต่ว่าสิ่งที่ทำก็ค่อนข้างเห็นผลเป็นรูปธรรมเยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพูดถึงปัจจุบันนี้ประชาชนให้ความสนใจกับการอนุรักษ์ป่าไม้มากน้อยเพียงไหนคะอย่างความเห็นของพี่บอยหรือพี่บอยได้สัมผัสมา
ครับผม ฮะเท่าที่สัมผัสมามีช่วงเวลาหนึ่งที่รู้สึกท้อเหมือนกันนะฮะในการทำงานเอ๊ะไม่รู้จะบอกกล่าวยังไงให้คนในสังคมใช่ฮะ
ค่ะ ช่วงแรกๆที่ทำงานใช่ไหมคะ
มันก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เรารู้สึกว่าปัญหามันเยอะมากปัญหาเรื่องทรัพยากรเพราะว่าทรัพยากรมันมีอยู่อย่างจำกัดแต่ว่าคนใช้เนี่ยเยอะนะฮะ
ค่ะอือฮึ
แต่ว่ามันมีกิจกรรมหนึ่งที่มูลนิธิสืบทำขึ้นมาก็คือเรื่องของการคัดค้านการก่อสร้างเขื่อนที่อุทยานแห่งชาติแม่วง
ค่ะ
แล้วมีประชาชนทั่วไปคนในสังคมเนี่ยออกมาแสดงพลังเรื่องนี้เยอะมากนะฮะหลายหมื่นคนวันนั้นก็เต็มบริเวณสี่แยก
อืม อือฮึ ค่ะ
ที่ปทุมวันนะฮะ
อือฮึ
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนในสังคมไทยเนี่ยยังให้ความสำคัญยังให้ความใส่ใจกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเขาจะมีโอกาสมีเวทีในการที่จะออกมาร่วมกันมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
และสภาพผืนป่าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยตอนนี้สภาพผืนป่าเป็นยังไงบ้างคะ
ผมถือว่าดีที่สุดในประเทศแล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นผืนป่าที่ดีที่สุดระดับโลกนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราทำกันมาไม่ว่าจะเป็นทางกรมอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้หรือว่าหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานเครือข่าย
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
NGO ด้วยกันเนี่ยนะครับมันมีบทพิสูจน์อย่างนี้ฮะว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยป่าตะวันตกคือพื้นที่ที่มีเสือโคร่งไทยนะครับมากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ โอ้โฮ
มากที่สุดประมาณสักกี่ตัวคะเสือโคร่ง
แล้วก็ ติดอันดับ 200 ตัวนะฮะ
โอ้โฮ
เยอะมาก
ซึ่งเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรารักษาไว้เนี่ยมันทำให้ประชากรเสือโคร่งตรงนี้อยู่ได้การที่เสือโคร่งอยู่ได้
อยู่ในป่าเนี่ยเหรอคะโอ้โฮ
ใช่ฮะ มันทำให้เราพิสูจน์ว่าสัตว์อื่นๆที่เป็นอาหารของเสือโคร่งเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้ล่างออกไปเนี่ยเขาก็อยู่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
เมื่อไม่นานมานี้นะครับก็จะมีข่าวออกมาตามสื่อต่างๆด้วยเหมือนกันว่าเสือโคร่งที่ห้วยขาแข้งซึ่งมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
80-100 ตัวเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เริ่มที่จะกระจายไปสู่ป่าอื่นๆที่อยู่บนและล่างของป่าตะวันตกนะฮะ
โอ้แสดงว่านั่นคืออุดมความอุดมสมบูรณ์
ใช่ใช่ฮะมันเหมือนกับว่าพอเรารักษาพื้นที่เอาไว้ให้ได้อย่างดีเนี่ยสัตว์ป่าเขาก็เริ่มมั่นใจว่าเฮ้ยเขาอยู่ได้
อือฮึ
ค่ะ
มีชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็เริ่มที่จะกระจายพันธุ์ออกไปตามพื้นที่อื่นๆที่อยู่โดยรอบนะฮะ
อืม ค่ะอืม
ก็สามารถเพิ่มได้
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
อือฮึ
นอกจากความอุดมสมบูรณ์แล้วพี่บอยคิดว่ามีสภาพผืนป่าอะไรที่แบบรู้สึกว่าตอนนี้น่าเป็นห่วง
เออต้องระมัดระวังในส่วนมุมไหนบ้างมีบ้างไหมมีก็ต้องมีไหม
ใช่ มีอะไรบ้าง
มีมาโดยตลอดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกทรัพยากรมันเหลือน้อยป่ามันเหลือน้อยกิจกรรมของคนเข้าไปเยอะนะฮะ
เยอะค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเราทำข้อมูลสถานการณ์ป่าไม้ไทยนะฮะเดี๋ยวงานของงานรำลึก 25 ปีคุณสืบจะรายงานให้ฟังด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามาเกริ่นไว้ก่อนว่า
ค่ะ
สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้คือป่าด้านตะวันออกนะฮะภาคตะวันออกของ
ตะวัน
ค่ะ
ประเทศภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ออก
มี มีเรื่องของการ บุกรุกพื้นที่ป่าอยู่นะฮะแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ก็ไม่มากนักประมาณ 0.05%
อ๋อก็ไม่มาก
นะฮะแต่ว่าถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการบุกรุกมากที่สุดส่วนป่าอื่นๆทั้งภาคเหนือภาคตะวันตกหรือว่าภาคใต้เองเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่กับที่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เป็นผลที่มันพิสูจน์ออกมาจากตัวข้อมูลที่ปรากฏออกมานะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมของมนุษย์ที่ทำเกษตร
อืม
เกษตรเชิงเดี่ยวอะไรพวกนี้นะฮะที่เปิดพื้นที่เข้าไปมันก็มีผลกับการคุกคามสัตว์ป่าในพื้นที่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะถ้าพูดในแง่ของประชาชนประชาชนมีความ
ครับ
ต้องการในการช่วยเหลือมูลนิธิหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือได้บ้างอะไรได้บ้างคะ
ครับผมง่ายมากเลยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมูลนิธิเนี่ย
ค่ะ
เป็นมูลนิธิที่ก่อตั้งโดยการสนับสนุนและก็บริจาคจากประชาชนทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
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 ผมว่าสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือสนับสนุนการทำงานมูลนิธิผ่านการบริจาคนะฮะอันนี้ง่ายที่สุดแล้วก็ยังสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
อ๋อ
ใบเสร็จของเรานะฮะ
อือฮึ
ส่วนที่2ก็คือว่า อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้สนใจติดตามข่าวคราวสถานการณ์ที่มันเป็นภัยคุกคามกับธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราจะรู้สึกว่าป่ามันอยู่ไกลตัวเราไม่ค่อยได้รับรู้ไม่ค่อยได้สนใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำที่เรากินนะครับพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้เนี่ยล้วนมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นนะฮะ
อืมค่ะ อือฮึ อืม อืม
แล้วถ้าธรรมชาติมันหายไปเนี่ยวันหนึ่งมันจะกลับมาที่เราเพราะว่าภัยแล้งก็เกิดขึ้นแล้วน้ำท่วมก็เกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวคราวแล้วก็ถ้ามันมีสถานการณ์หรือว่ามันมีประเด็นในเรื่องของการคุกคามป่าเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็อยากที่จะให้ทุกคนช่วยมาออกมาแสดงพลัง
อันไหนช่วยเหลือได้ก็ช่วย
ร่วมกันรณรงค์ใช่ครับใช่ครับ
ต้องคือง่ายสุดก็คือบริจาคแล้วก็ติดตามข่าวสารคอย support
ใช่ ใช่ฮะใช่ฮะอันนี้เป็นง่ายที่สุดแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้เรารณรงค์ก็คือว่า
อือฮึอืม
ผู้พิทักษ์ป่าที่เขาทำหน้าที่แทนเราทุกคนดูแลรักษาป่าอยู่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาค่อนข้างที่จะทำงานปิดทองหลังพระมาโดยตลอดนะครับ
อืมอืมใช่
เพราะว่าต้องเสี่ยงภัยเผชิญกับคนล่าสัตว์ป่าที่มีอาวุธครบมืออะไรพวกนี้โดน
อือฮึ
ค่ะ
ยิงถูกยิงเสียชีวิตอะไรพวกนี้นะฮะก็เวลาถ้าเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติไปเที่ยวป่าเนี่ยนะครับมีของติดไม้ติดมือไปเยี่ยมพวกเขาเหล่านั้น
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสไปพูดคุยกับพี่ๆไปให้กำลังใจใช่ฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนทำได้แล้วก็ง่ายสุดด้วยนะฮะเวลาเราไปเที่ยวป่าไปอะไรอย่างนี้ก็ฝากไว้นะครับ
อืมเป็นกำลังใจเนาะอะฮะใช่ ค่ะอือฮึ ใช่
เดี๋ยวเรามาพูดถึงงานนี้ดีกว่าครบ
อือฮึ
ครับ
รอบ 25 ปีนะคะสืบ
ค่ะ
นาคะเสถียรนะคะ
ครับ
คืองานนี้เนี่ยเห็นว่าจัดประจำทุกปีอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรจุดประสงค์ที่สำคัญนี่คือของงานนี่คืออะไรบ้างคะ
ค่ะ
ครับผม จุดประสงค์สำคัญที่สุดก็คือเราอยากที่จะบอกเล่าเรื่องราวจากป่า
ค่ะ
อืม
ให้คนในเมืองเนี่ยเขาได้รับรู้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณสืบก็ทำสมัยแกมีชีวิตแล้วก็
ค่ะ
วันหนึ่งที่คุณสืบส่งเสียงโดยใช้ปืนเนี่ยยิงตัวเองเนี่ยนะฮะสละชีวิตตัวเองเนี่ยก็เพื่อที่จะบอกเล่าให้คนในเมืองเขาได้รับรู้ว่าป่ามันมีปัญหามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะมูลที่สืบก่อตั้งมาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมตรงนี้เป็นประจำทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทุกวันที่1กันยาเป็นวันที่คุณสืบเสียเนี่ยฮะก็จะจัดกิจกรรมรำลึกถึงคุณสืบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอยากที่จะเอาเรื่องราวจากป่ามาบอกกับคนในเมือง
ทุกๆปี
อืม
ทุกปีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับทุกปีเรามีกิจกรรมอยู่2ที่นะฮะ
อะฮะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับปีนี้ครบรอบ 25 ปีเนี่ยมูลที่สืบจัดงานวันที่ 31 สิงหาวันที่ 1 กันยาเนี่ยนะครับจัดที่ห้วยขาแข้งนะครับแล้วก็วันที่
31สิอ่าฮะค่ะ ค่ะ
4 ถึงวันที่ 6 กันยาจัดที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครที่สี่แยกปทุมวันนะครับ
ค่ะ สี่แยกปทุมวัน
ฟรีนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้าไป
ฟรี
เรียนรู้ไปรับรู้เรื่องราวว่าสถานการณ์ป่าไม้สัตว์ป่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างมีอะไรดีๆจากในป่ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟัง
และในกิจกรรมงานวันนั้นทั้ง2 วันนะคะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมมั่งคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่3 กิจกรรมที่
ค่ะ
ค่ะ
จัดเหมือนกันทั้ง2 ที่
กิจกรรม มีทั้งหมด 3กิจกรรมกิจกรรมแรกอะไรบ้างอะคะ
หลักๆนะฮะกิจกรรมก็คือนิทรรศการ
นิทรรศการก่อน
นะครับปีนี้เราได้รับเกียรติจากหม่อมเชนนะครับหม่อมหลวงปริญญากรวรวรรณเนี่ยนักถ่ายภาพสัตว์ป่า
ค่ะ ค่ะ
มือต้นๆของไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาภาพถ่ายสัตว์ป่าเนี่ยมานำเสนอ
อือฮึ
โอ้โหน่าสนใจมาก
ทั้งที่ห้วยขาแข้งด้วยแล้วก็ที่แยกปทุมวันด้วยที่หอศิลป์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการจัดนิทรรศการภาพถ่ายสัตว์ป่านะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องราวการทำงานของมูลนิธิสืบนะครับแล้วก็
ค่ะ
ว่าทำอะไรบ้าง
ใช่ฮะเรื่องราวของศิลปินกลุ่มศิลปินรักผืนป่าตะวันตกเอา
อืม ค่ะ
ภาพศิลปะมาจัดแสดงงานอันนี้เป็นเรื่องของนิทรรศการ
นิทรรศการ
ค่ะ
ความรู้นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเวทีเสวนานะครับทั้งในป่าในเมืองเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวคนที่ทำงานกับป่าเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เขาทำอะไรบ้างในช่วงปีที่ผ่านมาแล้ว
อืม ค่ะ
เชิญทั้งดาราเชิญทั้งศิลปินนักร้องต่างๆที่ทำกิจกรรมกับมูลนิธิสืบในช่วงปีที่ผ่านมาผ่านโครงการเพื่อผู้พิทักษ์นะครับเอามาเล่าให้ฟังว่ากิจกรรมที่เขาลงไปในพื้นที่เขาเจออะไรบ้างนะครับ
ค่ะ อือฮึ โอ้โฮ น่าสนใจมากๆเลยและอย่างคนที่มาเสวนามีใครบ้างคะ
ครับผมอันนี้ก็ มีทั้งคุณโน้ตวัชรบูรณ์นะครับคุณเป้อารักษ์นะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
แล้วก็หมอล็อตคือ
นี่คือผู้พิทักษ์ป่าตัวจริงเลยนะ
อันนี้คือ
<chuckles> ค่ะ
ดาราที่เขามีความสนใจเรื่องของศิลปะ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
เรื่องของป่าไม้นะครับแล้วก็เข้าไปทำงานรวมทั้งมีนักดนตรีด้วยนะฮะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มีศิลปินที่มานำเสนอบทเพลงเกี่ยวกับเรื่องของงานอนุรักษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์คุณป้าหรือว่า
อืม ค่ะ อ๋
ค่ะ
พิซซี่คาเฟ่หรือว่าคุณมาโนชพุตานนะฮะ
ออะฮะ ค่ะ
ค่ะ
ที่เข้าป่าบ่อยบางทีก็ไปช่วยงานมูลนิธิด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่าน
ค่ะ โอ้โฮสุดยอด
The Voice เองอะไรเองก็มา
ค่ะ พี่บอยเนี่ยก็ทำงานให้กับสืบนะคะเสถียรมาก็อย่างน้อย16ปีแล้วลูกหมีก็แบบหูชื่นชมแล้วก็ยกย่องมากเลยนะคะพี่บอยเห็นอะไรในความเปลี่ยนแปลงของ25ปีที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็คาดหวังอะไรกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับมูลนิธิสืบนาคะเสถียรคะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ
ค่ะ
ครับผม มูลนิธิสืบอยู่ด้วยการบริจาคของประชาชนทั่วไปในประเทศนะครับถามว่าเรารับเงินจากไหนบ้างนี่ผมบอกตรงเลยว่าโดยส่วนใหญ่ได้เงินจากการบริจาคการ
ค่ะอือฮึ ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนของประชาชนเพราะฉะนั้นเราก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการรักษาป่าตามที่
อือฮึ ค่ะ
คนทั่วไปเขามอบหมายให้เราได้ทำหน้าที่นี้ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็สะท้อนเข้ามาในงานของมูลนิธิสืบก็คือว่าเรามีความรู้สึกว่างานอนุรักษ์เนี่ยณปัจจุบันนี้ไม่โดดเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ
เรามีเพื่อนๆเรามีสื่อเรามี ศิลปินเรามีคนหลากหลายที่เข้ามาช่วยกันมากขึ้นนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างโดดเดี่ยวอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คนในสังคมจะไม่ค่อยให้ความสนใจให้ความสำคัญมากนะครับอันนี้ก็เป็นพลังที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวแล้วก็คิดว่าพลังตรงนี้จะยังคงอยู่แล้วก็เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ คอยช่วยเหลือใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลยสุดท้ายอยากให้พี่บอยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมในเรื่องของการอนุรักษ์ผืนป่าหน่อยค่ะ
ครับผม ครับผมอย่างที่บอกก็คือว่าทรัพยากรเป็นของเราทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ยังไงก็ช่วยกันดูแลรักษาด้วยอะไรที่ทำได้ง่ายๆโดยตัวเราเองก็เริ่มก่อนจากตัวเราแล้วก็ถ้ามีโอกาสในการที่จะติดตามข่าวคราวสิ่งแวดล้อมหรือว่ามีโอกาสเข้าไปร่วมเวทีรณรงค์ต่างๆเนี่ยก็อยากที่จะให้ออกมาร่วมแสดงพลังด้วยเพราะว่า
ค่ะ เรามี Facebook ไหมคะ
มีฮะมูลนิธิสืบมี Facebook เข้ามาได้เลยที่มูลนิธิสืบ
ฝากได้เลยค่ะ
นาคะเสถียรพิมพ์มูลนิธิสืบนาคะเสถียร
พิมพ์ตรงๆเลย
อ่าฮะ
ตรงๆภาษา
เป็นภาษาไทยเลย
ตรงๆเลย
ไทย
นะคะ
อ่าฮะ
ได้เลยฮะเข้าไปแลกเปลี่ยนข่าวคราวหรือว่ารับฟังข้อมูลของมูลนิธิสืบได้ตลอดทั้งปีต้องบอกว่ามูลนิธิเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับงานสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของมูลนิธิเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเว็บไซต์ที่ได้รับการยอมรับจากคนในประเทศค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ดีมากเลย
รวมทั้ง Facebook เองก็จะมีคนที่ติดตามข่าวคราวเยอะๆก็ฝากด้วยนะฮะอยากให้มาช่วยกันแชร์ช่วยกันลิงก์แล้วก็เข้ามาติดตามข่าวคราวของมูลนิธิเยอะๆจาก Facebook นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยนะคะสำหรับวันนี้ที่มาบอกแชร์กิจกรรม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีๆนะคะก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือผู้ให้ตัวจริงเลยนะคะคุณผู้ชมก็ฝากด้วยกิจกรรม 25 ปีสืบ
ค่ะ
นาคะเสถียรค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมไปชมกิจกรรมนิทรรศการนะคะวันที่ 31 แล้วก็ 1 นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรากลับมาพบกันกับเทศกาลแปลกๆจากทั่วโลกสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเทศกาลที่เป็นเทศกาลที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็เป็นเทศกาลของเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีเทศกาลต่างๆที่ค่อนข้างแปลกตาไปสักหน่อยนะคะมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะทั้งหมดนะคะมี7เทศกาลจากทั่วโลกนะคะเรามาฝากกันนะคะไปชมเทศกาลแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเทศกาลแรกนะคะเป็นเทศกาลกระโดดข้ามทารกค่ะที่ประเทศสเปนนะคะชาวคริสต์นิกายคาทอลิกเนี่ยในเมืองเล็กๆของสเปนจะมีพิธีการเฉลิมฉลองเรียกได้ว่าแปลกระดับโลกเลยนะคะเป็นประเพณีนี้นะคะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1620 นะคะโดยต้องใช้เด็กทารกที่เพิ่งเกิดในปีนั้นๆมานอนบนเสื่อค่ะแล้วก็ทำพิธีป้องกันเด็กน้อยเหล่านั้นจากพูดผีปีศาจนะคะแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนะคะโดยจะให้คนแต่งกายในชุดสีเหลืองแดงเนี่ยเป็นตัวแทนของปีศาจร้ายค่ะแล้วก็กระโดดข้ามทารกเหล่านั้นนะคะซึ่งเชื่อกันว่าการกระโดดข้ามทารกเนี่ยจะหมายถึงการที่พวกเด็กๆเนี่ยได้รอดพ้นจากเงื้อมือของปีศาจเทศกาลนี้นับได้ว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลที่อันตรายต่อเด็กทารกที่สุดในโลกเลยนะคะซึ่งแบบโอ้โห
ใช่ซึ่งเห็นในภาพนี่คือแบบ
ใช่
ถ้าเขา
อือฮึ
<laughs> ถ้าเขาวิ่งแล้วไม่พ้นนี่ทำยังไง
ใช่แล้วเด็กที่เขาเอานำมาเนี่ยก็ประมาณแบบ 3-4 เดือนไม่เกินนั้นใช่นี่ไง
ใช่ก็ยังเด็ก คือยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แล้วไม่ได้ข้ามทีละคนนะคะต้องแบบข้ามยาวอ่ะลูกหมีกลัวที่จะแบบพอกระโดดข้ามตรงนี้ปุ๊บเล็กคนสุดท้ายจะโดนโอ้โหอันนี้น่ากลัวนะคะ
ยาวไง อ่ะ มาดูเทศกาลที่2กันนะคะเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะคะเทศกาลนี้คือวิ่งวัวกระทิงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากประเทศสเปนนั่นเองนะคะเทศกาลวิ่งวัวกระทิงเป็นเทศกาลนะคะที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่6ถึง14
อือ
กรกฎาคมของทุกปีนั่นเองค่ะโดยจะปล่อยให้วัวกระทิงดุๆนะคะไล่ฟัดคนตามถนนนะคะด้วยความยาว
ค่ะ อืม
800 เมตรโดยมีเป้าหมายนะคะให้ทุกคนเอาตัวรอดจากเหตุการณ์คับขันให้ได้นะคะเนื่องจากจะต้องทดสอบความกล้านะคะซึ่งประเพณีนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี
ค่ะ
1910 นั่นเองนะคะก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากงานนี้แน่นอนนะคะประมาณ 300 คน
ค่ะ โอ้โห โอ้ยโอ้ย
แล้วก็เสียชีวิตทั้งหมด
โอ้ย
15 คนเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
แต่ถึงแม้ว่าจะมีผู้บาดเจ็บนะคะ
โอ้ย
หรือว่าเสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะเทศกาลนี้ก็ยังได้รับความนิยมนะคะจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกโดยเฉพาะเราสองคนนะคะเห็นก็อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตลอดเวลา
โอ้ย โอ้ย ใช่ เห็นก็คืออุ้ยอุ้ยคือแต่ทุกปีก็เคยเห็นแบบนี้นะคะแต่ว่ามันอันตรายอ่ะแต่ก็ทดสอบความกล้าจริงๆ
มันอันตราย ก็เนี่ยถึงบอกว่า300 คนเนี่ยที่แบบบาดเจ็บกับเสียชีวิต15
อือฮึ ค่ะ
คนเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะและทุกปีด้วยนะ
ใช
ตัว่เลขเพิ่มมากขึ้นด้วย
<laughs> มาเทศกาลที่3ดีกว่าค่ะเป็นเทศกาลสวมเขาค่ะคุณผู้ชม
ไว้
อยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะเทศกาลนี้เนี่ยที่เมืองลอสกาเซนทาโนนะคะจะมีเทศกาลสวมเขาเป็นเทศกาลที่ท้าให้ผู้ชายที่สวมเขาก็คือหมายความว่าคือเขาถูกแฟนนอกใจนั่นเองค่ะว่ากันว่ามีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้วนะคะที่นักรบชายต้องออกเดินทางไกลไปรบนะคะแต่พอกลับมาบ้านค่ะพวกเขาก็ได้รับของขวัญเป็น เขาค่ะก็คือภรรยาเนี่ยไปนอกใจแล้วก็มีสามีใหม่นะคะเพราะว่าอดทนรอเขากลับมาไม่ไหวนั่นเองผู้หญิงก็นอกใจผู้ชายที่เคยถูกนอกใจต่างก็มารวมตัวกันค่ะคุณผู้ชมเลยเกิดการเดินขบวนขึ้นนะคะพร้อมสวมเขาแสดงสัญลักษณ์ในงานนี้นะคะเพื่อเป็นเกียรติแล้วก็ปลอบใจฝ่ายชายค่ะโอ้โหเพิ่งเคยได้ยินจริงๆนะคะว่าโดนสวมเขา
ค่ะ นี่ไง นี่ไง
คำนี้คำว่าโดนสวมเขาเนี่ยเราไปลอกเลียนแบบจากประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะ
คำนี้แหละ มาจากนี่นี่เอง โอเคค่ะโอเคมาดูเทศกาลที่4กันดีกว่านะคะเทศกาลนี้ก็โหดร้ายมากๆเลยค่ะเทศกาลกินแมวค่ะที่ประเทศเปรูเป็นงานเทศกาลที่เขาเลี้ยงแมวเพื่อทำมาเป็นอาหารในงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะต้นกำเนิดก็คือในอดีตจากชาวเมืองนี้ต้องอดอยากนะคะไม่มีอะไรที่จะทานนะคะนอกจากจะไปจับแมวที่อยู่ในเมืองแล้วนะคะ
ค่ะ ว้าย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเขาต้องถือการเทศกาลเพื่อรำลึกถึงช่วงเวลานั้นๆด้วยยังเชื่อว่าการกินแมวเนี่ยนะคะยังช่วยรักษาโรคหลอดลมอักเสบนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มอัตราการเกิดประชากรอีกด้วยนะคะเทศกาลนี้คือจริงๆเขาก็เรียกร้องสิทธินะคะก็ต่อต้านเทศกาลนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ดู โอ้ย <laughs> ค่ะ
มันก็ไม่ควรนะจริงๆแล้วแต่ว่าก็ต้องยอมรับ
มันก็ไม่ควรเนาะ แต่มันก็เป็นเทศกาลของเขานะคะ
ใช่ก็ต้องยอมรับเขา
เทศกาลต่อไปที่แปลกนะคะก็คือ
ค่ะ
เทศกาลยานบินต่างดาวค่ะที่ประเทศอเมริกานะคะในเดือนกรกฎาคมปี 1947 นะคะว่ากันว่ามียานบินลึกลับ มาตกใกล้ๆกับเมืองรอสเวลล์นะคะโดยมีการแถลงการระบุออกมาว่ายานบินลึกลับนี้นะคะก็คือ UFO นั่นเองค่ะเป็นยานบินต่างดาวนะคะแต่วันต่อมาค่ะก็มีการแถลงข่าวนั้นนะคะกลับถูกยกเลิกไปโดยมีการเปลี่ยนแปลงให้ข้อมูลว่าเป็นเพียงบอลลูนสำรวจสภาพอากาศเท่านั้นเองนะคะทำให้เกิดข้อโต้แย้งขึ้นในหมู่ชาวเมืองค่ะหลายๆคนก็เชื่อว่ายานต่างดาวนี้เนี่ยมาลงจอดบนโลกจริงๆแต่ทางการพยายามปกปิดเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นแล้วก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความเชื่อเรื่องนี้นะคะก็มีสิ่งแตกต่างนะคะแล้วก็อยู่ชาวเมืองเนี่ยเขาก็ได้จัดเทศกาลพาเหรดเกิดขึ้นค่ะผู้คนก็จะพากันใส่ชุดเลียนแบบสิ่งที่เขาเห็นก็คือเอเลี่ยนนั่นเองนะคะแล้วก็มีการจัดเสวนาผู้เชี่ยวชาญเรื่อง
อืม ค่ะ
UFO แล้วก็ประกวดการแต่งกายชุดประจำปีค่ะโอ้โห
ค่ะ เทศกาลนี้ก็น่า
ค่ะ
ตื่นตาตื่นใจเนาะ
กลายเป็นแฟชั่นนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องที่แบบไม่มีใครรู้ว่าจริงหรือไม่จริง
กลายเป็นแฟชั่นค่ะ ค่ะเทศกาลที่6นะคะเป็นเทศกาลแปลกประหลาดนะคะที่ชื่อว่าเทศกาลกลิ้งชีสลงเขานั่นเองนะคะเทศกาลนี้นะคะเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นที่ประเทศอังกฤษค่ะจัดมาตั้งแต่ศตวรรษที่5แล้วโดยชาวเมืองนะคะจะขนเอาก้อนชีสของตัวเองนะคะที่ตั้งใจทำขึ้นมากลิ้ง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 ให้ผู้แข่งขันวิ่งไล่ตามนั่นเองนะคะและใครที่เก็บ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก้อนชีสนะคะคนแรกก็เอากลับบ้านได้เลยนะคะฟังดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆแล้วมันยากมากนะคะเพราะว่าก้อ่นชีสที่ลงเนินเขาเนี่ยนะคะก็ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะผู้เข้าแข่งขันหลายคนต้องหกล้มนะคะอย่างที่เห็นในภาพนะคะดูดี
ค่ะ โอ้ใช อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
คือกลิ้ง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 ตกลงมานะคะคือทำแบบนี้นะคะเพื่อบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็ความกินดีอยู่ดีของชาวเมือง
อ่าฮะ เออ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  โอ้โอ้ย โอ้แต่น่าสนุกเนาะ
ในประเทศอังกฤษนี้เองนะคะ
คือแบบว่าถ้าชุมชนเขามาทำกิจกรรมแบบนี้กันน่ะมันก็ดูน่าสนุกนะคะเป็นความสามัคคีกันอีกหนึ่งเทศกาลค่ะก็น่าแปลกเหมือนกันนะคะก็คือเทศกาลอุ้มเมียวิ่งชิงแชมป์โลกค่ะที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะเพิ่งเคยได้ยินก็วันนี้นี่เองนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่น่ารักมากๆนะคะโดยจุดกำเนิดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่ในสมัยก่อนเนี่ยหนุ่มๆในประเทศฟินแลนด์นะคะถ้าหมายปองสาวคนไหนในหมู่บ้านก็จะทำการลักพาตัวแล้วก็วิ่งหนีไปแบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะให้ห่างไกลผู้คนมากที่สุดนะคะเพื่อไปทำการตกลงการใช้ชีวิตคู่กับสาวที่ตนเองหมายปองนะคะซึ่งต่อมาวิธีการนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้จริงในยุคปัจจุบันค่ะซึ่งจัดขึ้นเป็นงานเทศกาลสนุกๆแทนนะคะโดยให้สามีอุ้มภรรยาค่ะแล้วก็วิ่งผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆในระยะทางแล้วก็เวลาที่กำหนดไว้นะคะใครวิ่งได้เร็วที่สุดนะคะจะได้รับเบียร์น้ำหนักเท่าภรรยาของตนเองเป็นรางวัลค่ะและที่บอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานวิ่งชิงแชมป์โลกนะคะก็เพราะว่าไม่มีงานไหนในโลกจัดงานวิ่งแบบนี้นี่เองค่ะใครอยากอุ้มลูกหมีนะคะเอาไปอุ้มได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โห ชอบอ่ะชอบอันเนี้ยสนุกอ่ะ <laughs> ชอบแบบนี้สนุกอะทำให้เหมือนความรักดูแบบมีรสชาติมากขึ้นด้วยใช่ไหม่
ใช่ จะได้เบียร์แบบเยอะมาก ใช ค่ะน่าสนุกดีนะคะ
ค่ะนี่คือเทศกาลทั้งหมด7เทศกาลนะคะทั่วโลกที่เรานำมาฝากกันนะคะ
ค่ะละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้า What's Up Hollywood กับพี่ก๊อกรออยู่ค่ะ